สวัสดีครับ วันนี้เอกไดวิ่ง พาพี่น้องมาดำน้ำแบบ ชิวๆนะฮะดำทะเล ดำแบบ freediving นะครับ freediving ก็คือดำแบบตัวเปล่าไม่ได้ใส่ถัง ไม่ได้ใช้ถัง นี่ก็ดำลงไป น้ำตรงนี้ไม่ลึกเท่าไหร่ครับ ประมาณสัก 5-6 เมตรได้ อันนี้ก็จะเป็นปะการังแล้วก็มีปลา เหมือนปลาการ์ตูน สวยๆนะครับ ปะการังแบบนี้เยอะนะฮะ แล้วก็จะมีปลาแบบนี้มันจะซุกอยู่ตามปะการังอันตัวเนี้ย ผมไปเห็นแล้วผมชอบก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องดูกันนะครับ อันนี้ก็ดำแบบชิวๆ ดำเล่นๆหัวๆอยู่กับ <laughs> ฝูงปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ก็ถ่ายเล่นกัน เอาบรรยากาศน้ำใสๆใต้ท้องทะเลมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากก็ไปดำปลาที่จังหวัดตราดนั่นแหละ ปะการังก็สวยๆ ปลาเล็กปลาน้อยเยอะ สวยงามมากนะครับ ก็ดูกันไปเพลินๆนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจดำน้ำแบบ freediving ก็ลองไป หาเรียนได้นะครับ ก็มี สำนักที่สอนกันเยอะแยะมากมาย ก็ดำ freedive ก็คือกั้นหายใจ แค่ลมหายใจเดียวนะครับ เราก็ดำลงไป แค่ลมหายใจเดียวของเราเราดำลงไปได้เห็น สิ่งสวยงามใต้ท้องทะเลลึกนะฮะ แล้วมันทำให้เราภูมิใจนะครับ เราไม่ได้ใช้ถัง เวลาดำน้ำยิงปลาเนี่ย ถ้าเราใช้ถังยิงมันจะเอาเปรียบปลาเกิน อันนี้เราดำลงไปแบบ freediving ก็คือกั้นหายใจลงไปแค่ลมหายใจเดียวนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถฝึกได้นะครับ จากที่ดำไม่อึดก็จะดำอึด ดำลึกไม่ได้ก็จะดำลึกได้ประมาณนี้แหละ ต้อง มาฝึกต้องมาเรียนรู้กันนะครับ ไม่มีใครที่ เก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับ นี่ชิวไหมล่ะ ดำเล่นๆหัวๆไปครับ เอาที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ทำไปครับ ชีวิตเราใช้ซะ อืม